ตลาดหุ้นโลกเขียวสดใสไฉนตลาดหุ้นไทยถึงไม่ไปไหนเลย สัปดาห์หน้าครับเข้าใกล้สู่การประชุม Jackson Hole มาลุ้นกันต่อดีกว่าว่าตลาดหุ้นโลกจะได้ไปต่อหรือไม่กับรายการเคาะซื้อ Weeklystrategy ครับสวัสดีครับ พบกับผมอาวิศกรคิริวันกับรายการเคาะซื้อ Weeklystrategy รายการที่จะมานำเสนอกลยุทธ์กองทุนระยะสั้น มีกองทุนมาให้เคาะซื้อเคาะขายกันทุกสัปดาห์นะครับ พบกันทุกวันอาทิตย์เวลา สิบนาฬิกา สัปดาห์นี้นะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มรายการเนี่ยต้องบอกว่าภาพตลาดเนี่ยข้างนอกเนี่ยดูเขียวๆนะครับ บ้านเราเนี่ยต้องบอกว่าโอ้โหสามวันดีสี่วันไข้จริงๆนะครับ มีทั้งเรื่องของการเมืองนะครับ คุณเศรษฐาโดนปลดนะครับ แล้วก็คุณอุ๊งอิ๊งนะครับ ได้รับเลือกให้เป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปนะครับ คีย์ตลาดหุ้นไทยเนี่ยจะไปต่อได้ไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวเราไปคุยกันในรายการของสัปดาห์นี้ แน่นอนนะครับ คือเรื่องของ Jackson Hole นะครับ คือในบ้านเราเนี่ยอาจจะดูคุกรุ่นนะฮะ แต่ว่าเมืองนอกเนี่ย เอ่อ ถ้าเป็นทุ่งหญ้านี่ก็ค่อนข้างเขียวพอสมควรนะครับ ไม่ใช่แค่เรื่องของราคาหุ้นนะครับ แต่สัปดาห์หน้าเนี่ยมีทั้งเรื่องของรายงานการประชุมของเฟดนะครับ มีเรื่องของ Jackson Hole ด้วย แต่ต้องบอกครับว่าตลอดทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย ถ้าเราไปสังเกตนะครับ ให้ดูตลาดหุ้นหนึ่งที่ขึ้นมานะครับ คือ เอ็ม เอส ซี ไอ ลาแตม หรือลาตินอเมริกาใต้นะฮะ สัปดาห์นี้บวกได้ หกเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ต้องบอกว่าเวลาไอ้พวกลาแทมขึ้นเนี่ย ต้องยอมรับครับว่ามันเป็นเรื่องของแรงกดดันด้านดอกเบี้ยที่มันลดลงนะฮะ คนก็เข้าไปลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงที่เสี่ยงมากๆมากขึ้นในช่วงนี้นะครับ หุ้นโลกโดยรวมนะครับ บวกได้ประมาณสัก สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าสัปดาห์นี้นะครับ ตัวที่ไม่ค่อยดีแล้วกันนะครับ จะเป็น Bitcoin นะครับ ลงไปประมาณสักเกือบ ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะฮะส่วนขึ้นแรงที่สุดในรอบเดือนนะฮะ หลายท่านอาจจะเดาว่าเป็นญี่ปุ่นนะครับ เพราะ rebound ต่อเนื่องเหลือเกินนะครับ สองอาทิตย์ติดแล้วนะฮะ กลายเป็นว่าเป็น global fixed income นะครับ ก็กลับมาบวกได้ค่อนข้างดีนะครับ คนที่ยังไม่ค่อยดีแล้วกันในเดือนนี้นะครับ ยังเป็นทางฝั่งของ Bitcoin อยู่นะครับ ถ้าดู สามสิบ วันที่ผ่านมาเนี่ยลบไปเกือบ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ต้องบอกว่าปัจจัยใหม่ไม่มีนะครับ ปัจจัยเก่าก็กดดันกันไปนะครับ ภาพรวมเนี่ยในแง่ของการลงทุนในตลาดหุ้นโลกในการมันว่าอะไรที่เบสิกที่สุดอย่างเช่นหุ้นหรือตราสารหนี้เนี่ยก็ได้ประโยชน์นะครับ ก็แรลลี่กันต่อไปนะครับ ยังเป็นขาของการ rebound อยู่ต่อเนื่องนะครับ สัปดาห์ที่ผ่านมามีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ ต้องบอกว่าจริงๆเนี่ยในหน้านี้นะครับ เขาให้ผมเนี่ยเขียน concept ได้แค่สามข่าวที่สำคัญเนาะ อ่า จริงๆก็ต้องบอกว่ามีหลายเรื่องที่ค่อนข้างสำคัญนะครับ หลักๆเนี่ยเรื่องแรกก่อนนะครับ ใครที่เป็นแฟนกาแฟ Starbucks นะครับ ต้องบอกมีการเปลี่ยน ซี อี โอ คนใหม่นะครับ เป็น ซี อี โอ ชื่อคุณไบรอัน นิโคล ประวัติการทำงานยาวนานนะครับ ใครที่อยู่อเมริกาเนี่ยก็น่าจะรู้จักกันดีนะครับ เป็นทั้ง เคยเป็นทั้ง ซี อี โอ เครือของ Taco Bell เนาะ เอ่อ เชนอาหารเม็กซิกันนะครับ แล้วล่าสุดเนี่ยก็เป็นของ Chipotle นะครับ ก็ เอ่อ เป็นอาหารเม็กซิกันเหมือนกันนะครับ แต่เป็น คือถ้าใคร ใครชอบทานอาหารเม็กซิกันเนี่ยจะรู้จักแบรนด์นี้นะฮะ แต่เมืองไทยเนี่ยไม่ค่อยมีสาขานะครับ ยังไม่มีเท่าไหร่ เขาเนี่ยโดนเสนอชื่อให้เป็น ซี อี โอ Starbucks เพราะหวังมากอบกู้สถานการณ์นะครับ เพราะว่า Starbucks เนี่ยเราจะอาจจะเห็นว่ากาแฟบ้านเรามันแพงใช่ไหมครับ แต่เมืองนอกเนี่ยยอดขายซบเซามากนะครับ เพราะว่าฐานจากคนจีนก็ดี คนสหรัฐก็ดีเนี่ยไม่บริโภคนะฮะคนก็เลยเอ่อต้องเปลี่ยนนะครับผู้ถือหุ้นก็เลยเปลี่ยนเป็นคุณไบรอันนี่ขึ้นมานะฮะก็หุ้น Starbucks ก็บวกกระฉูดเลยนะครับประมาณเกือบ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนตัวอื่นเลขเศรษฐกิจสหรัฐนะครับเงินเฟ้อดีนะครับยอดค้าปลีกโตนะฮะก็จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเฟดยังลดดอกเบี้ยต่อเนี่ยจะเห็นว่าหุ้นเนี่ยช่วงปลายสัปดาห์ที่ขึ้นมาเนี่ยเป็นพวก small cap เริ่มกลับมาแล้วนะครับพวก tech กลับมาแล้วนะฮะก็จะเห็นว่าเอ๊ะ ถ้าใครติดตามผมมาสองอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเราก็จะมาบ่นกันนะว่าคนเนี่ยกลัวเรื่อง recession จนเกินไปพอผ่านไปอาทิตย์สองอาทิตย์เนี่ยทุกอย่างมันหายหมดเลยนะครับ ส่วนบ้านเราการเมืองไทยนะครับก็มีทั้งเรื่องน่ายินดีก็เรื่องน่าเศร้านะครับคุณเศรษฐาเนี่ยก็โดนปลดนะครับ โดนศาลรัฐธรรมนูญนะครับเรียบร้อยนะครับห้าต่อสี่เสียงนะครับบอกให้พ้นสภาพจากการเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับบ้านเราเนี่ยก็เกิดสุญญากาศทางการเมืองอยู่ประมาณหลักชั่วโมงนะฮะหลังจากนั้นเนี่ยวันที่สิบหกนะครับก็มีมตินะครับใช้มาตราหนึ่งห้าเก้านะครับในการที่จะเสนอชื่อคุณอุ๊งอิ๊งนะครับแล้วก็ขึ้นมาเป็นนายกคนปัจจุบันคนใหม่นะครับ step ต่อไปเนี่ยถามว่าเอ๊ะอย่างนี้หุ้นไทยต้องขึ้นไป หนึ่งพันแปดร้อย จุดหรือ หนึ่งพันห้าร้อย หรือเปล่าเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นยังไงนะครับ นอกจากเรื่องของ Jackson Hole เรื่องการเมืองไทยนะครับยังมีเรื่องของ Fed Minute ที่เราต้องติดตามนะฮะ ซึ่งถ้าไปดูนะครับตลาดหุ้นเนี่ยถามว่าสัปดาห์หน้าหุ้นโลกไปได้หรือไม่นะครับยังคิดว่าไปต่อได้เนาะอย่างที่ผมเรียนไปในช่วงสัปดาห์สองสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเวลาเราดูว่ามันมี recession ไม่มี recession เนี่ยผมอยากให้นักลงทุนใจเย็นๆนะครับให้ดู fact หรือข้อมูลที่เกิดขึ้นจริงก่อนว่าเอ๊ะสมมติมันมีสิบเครื่องมือเนี่ยหนึ่งเครื่องมือบอกว่ามันมี recession แต่อีกเก้าเครื่องมือบอกไม่ใช่เนี่ยอันนี้เราก็ยังไม่ต้องไปรีบเอ่อเขาเรียกว่าอะไรตีตนไปก่อนไข้นะครับอาจจะต้องรอเนาะอย่างที่บอกเลยผมบอกเลยว่าเอ๊ะถ้ากำไรโตเศรษฐกิจยังไปได้นะฮะ ดอกเบี้ยมีการลดเนี่ยอย่างที่การลงทุนในพวกตราสารทุนเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ทำได้นะครับเพราะฉะนั้นเราไม่ได้ซื้อบนอะไรที่มันเป็นบับเบิ้ลเนาะเราซื้ออะไรบนพื้นฐานบนความเป็นจริงนะครับการระวังตัวเป็นเรื่องที่ดีนะครับแต่เราไม่จำเป็นจะต้องระวังตัวจนเกินไปจนเราพลาดโอกาสนะครับส่วนตลาดตราสารหนี้นะครับก็จริงๆเนี่ยต้องบอกว่าคำถามสัปดาห์ที่ผ่านมาที่ผมโดนเยอะมากนะฮะ เอ่อบอนด์ยิวสิบปี สี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยซื้อตราสารหนี้ได้หรือไม่นะครับคือถ้าเรามองเป็นภาพระยะอีก สามถึงห้า ปีข้างหน้า สี่เปอร์เซ็นต์ นี่ก็ถือเป็นระดับที่น่าสนใจเนาะอ่าบางท่านบอกเฮ้ยต้นปี สี่จุดห้า ซื้อไม่ได้ทำยังไงก็เรื่องมันแล้วไปแล้วมันผ่านไปแล้วนะครับใครที่ซื้อไม่ทันเนี่ยให้แนะนำให้มองตรงเนี้ยแล้วก็มองไปในอนาคตนะครับเพราะว่าตรงเนี้ยมันคือสิ่งที่คุณจ่ายเพื่อซื้อใช่ไหมอ่าแล้วในอนาคตมันคือสิ่งที่คุณจะได้รับถ้าคุณมองว่าในอนาคต ดอกเบี้ยที่คุณได้รับเนี่ยต่ำกว่า สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับแนะนำเลยลงทุนตราสารหนี้โลกได้นะครับควรจะต้องทำนะครับส่วนใครถามว่า unhedge หรือไม่เอ่อหรือ hedge ดีไหมป้องกันหรือไม่ป้องกันความเสี่ยงดีเนี่ยผมแนะนำนะครับว่าเอ่อโดยโดยหลักการเนาะในระยะยาวเนี่ยการป้องกันความเสี่ยงค่าเงินเนี่ยนะครับระยะยาวนี่คือสิบปีขึ้นไปนะฮะไม่ค่อยมีประโยชน์ถ้าสิบปีนะใครถือ fixed income สิบปีไม่มีประโยชน์แต่ถ้าใครถือแค่ หนึ่งถึงสาม ปีอย่างนี้อาจจะต้องดูกองที่แบบเอ๊ะ ตอนออกเนี่ยออกแบบ unhedged ใช่ไหมอ่าเพราะว่าเงินบาทมันแข็งใช่ไหมฮะแต่พอเราเห็นเฮ้ยบาทมันเริ่มอ่อนนะบอกอ่อนไปสักพักเนี่ยแนะนำนะครับสวิชกองเป็นพวกกองที่เป็น hedge ได้นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยเราสามารถไปดูได้ในสไลด์เคาะซื้อในตัวของทางฝั่งเว็บไซต์ของ InnovestX ได้นะครับจะมีรายชื่อกองบอกว่าอันไหน hedge อันไหนไม่ hedge นะครับส่วนสินทรัพย์ทางเลือกนะครับทองคำเริ่มกลับมาอีกแล้วนะครับเริ่มฟื้นมาอีกแล้วนะครับดอกเบี้ยเริ่มเห็นชัดเศรษฐกิจยังโตอยู่นะครับทองคำก็เริ่มกลับมานะฮะทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับต้องบอกว่าทั้งสามสินทรัพย์เนี่ยสัปดาห์หน้าเนี่ยอาจจะแรลลี่ต่อไปได้ผมใช้คำนี้นะแต่ว่าช่วงปลายๆสัปดาห์ที่มีการประชุม Jackson Hole เนี่ยนะครับตลาดอาจจะเริ่มแตะเบรกสักพฤหัสศุกร์เนี่ยเขาอาจจะไม่ได้ไล่ซื้อหุ้นต่อละเขาอาจจะเริ่ม wait and see เรื่องของการประชุม Jackson Hole นะครับทีนี้นะฮะเรื่องของ Fed Minute ก่อนนะครับไอ้ Fed Minute เนี่ยออกกลางสัปดาห์นะฮะถ้านักลงทุนถามผมว่าระหว่าง Fed Minute Jackson Hole ให้อะไรมากกว่ากันเรื่องของน้ำหนักนะฮะแล้วให้น้ำหนัก Jackson Hole มากกว่าแต่ Fed Minute เนี่ยก็ต้องบอกว่าเราทิ้งไม่ได้นะครับเพราะว่าถ้าเราไปดูเนี่ยนะครับช่วงที่ผ่านมาแล้วกันนะเราจะเห็นว่าสมาชิกเฟดส่วนมากเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้มีสิทธิ์โหวตไม่มีสิทธิ์โหวตเนี่ยฮะเห็นลูกศรสีฟ้าใช่ไหมครับเขาเริ่มถอยนะเขาเริ่มถอยใช้คำว่าจากเดิมเนี่ยไอ้คนบู๊เนี่ยนะครับอย่างคุณวิลเลียม <laughs> ไอ้แกก็เคยบู๊นะบอกว่าจะขึ้นดอกเบี้ยไป ห้าเปอร์เซ็นต์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ว่าไปนะครับถอยนะสัปดาห์ที่ผ่านๆมาเนี่ยสองสัปดาห์ที่ผ่านมาเขาเริ่มถอยถอยยังไงเอ่ยคือเขาเริ่มมีการพูดนะครับว่าเอ๊ะหรือว่าเศรษฐกิจตอนนี้เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องใช้ดอกเบี้ยสูงขนาดนี้ก็ได้คือพอเขาพูดอย่างนี้เสร็จปุ๊บมันก็เลยเริ่มมีคนไปตีความว่าเอ้ยแปลว่าเขาจะลดดอกเบี้ยในเร็วๆนี้เราลองไปดูท่านอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณดาลี่นะครับผู้หญิงใส่แว่นคนนี้นะครับก็ถอยเหมือนกันจากเดิมที่บอกจะเห็นตัวเลขเงินเฟ้อลงเนี่ยตอนนี้เริ่มบอกไม่แล้วขอดูตัวเลขแรงงานถ้ามันเริ่มชะลอตัวฉันจะพิจารณาลดดอกเบี้ยนะครับคุณคุกนะครับผู้หญิงคนนี้นะครับก็ถอยเหมือนกันนะครับคุณคอกเลอร์นะครับก็ถอยเหมือนกันคือตอนนี้ต้องบอกว่าเฟดโดยรวมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสายเหี่ยวหรือสายพิราบเนี่ยมุมมองด้านดอกเบี้ยคือถอยหมดนะครับจากเดิมที่บอกว่าจะไม่ยอมลดตอนนี้ก็เริ่มเสียงอ่อยแล้วว่าเอ้ยอาจจะต้องลดเร็วกว่านี้หรือเปล่านะครับแสดงว่ามันเริ่มหันไปหาด้านความเสี่ยงมากขึ้นเรื่อยๆเนาะคือจากเดิมเนี่ยเฟดบอกว่าเงินเฟ้อไม่ลงฉันไม่หยุดขึ้นดอกเบี้ยไม่หยุดตรึงดอกเบี้ยใช่ไหมฮะตอนนี้เขาใช้คำว่า dual mandate นะเพราะฉะนั้นในรายงานการประชุมเฟดรอบนี้ต้องติดตามคำว่า dual mandate ที่ดีก็หมายความว่าเขาจะไม่ได้ดูด้านเดียวละเขาจะดูสองด้านก็คือตลาดแรงงานด้วยนะครับแล้วก็อีกด้านนึงคือดูเงินเฟ้อด้วยนะครับอันนี้ก็ถือเป็นสัญญาณที่ดีสำหรับตลาดหุ้นนะครับทีนี้นะครับในอีกเรื่องนึงเงินเฟ้อสัปดาห์ที่ผ่านมารายงานออกมาผมมาให้ดูรูปแล้วกันอย่าไปสนใจตัวเลขนะฮะให้ดูสีนะครับเดือนกรกฎาคมเนี่ยขวามือเนี่ยถ้าสังเกตนะฮะสังเกตไหมครับว่ามันเข้าโซนเหลืองๆแดงๆเห็นไหมฮะตัวเงินเฟ้อเนี่ยเกือบทุกอันเลยนะโดยเฉพาะตัวที่เป็นในหมวดของ core inflation เนี่ยถ้าสังเกต core inflation เนี่ยออกทางส้มๆเหลืองๆด้วยหมายความว่ายังไงหมายความว่าจริงๆแล้วเนี่ยเงินเฟ้อโดยรวมนะฮะปรับตัวลงช้าก็จริงแต่ว่าถ้าไปดูคุณภาพของเงินเฟ้อข้างในเนี่ยมันเริ่มเห็นสัญญาณหลายๆอย่างนะครับว่ามันมีการชะลอตัวลงแบบมีนัยสำคัญนะครับถามว่าเอ๊ะดูยังไงใช่ไหมฮะเรื่องแรกนะถ้าดูในแถวที่เป็นเรื่องของ เอ่อรถยนต์ที่ใช้แล้วหรือรถยนต์มือสองกับรถยนต์มือหนึ่งเนี่ยปกติสองอันนี้เป็นเป็นสินค้าที่ไปด้วยกัน รถยนต์มือหนึ่งราคาขึ้นราคามือสองก็ขึ้นไปด้วยใช่ไหมแต่ราคามือสองเนื่องจากฐานมันต่ำกว่าการปรับขึ้นของราคาเลยเร็วกว่าเลยมีผลในเงินเฟ้อมากกว่านะครับช่วงที่ผ่านมาลงตลอดนะฮะถ้าสังเกตนะฮะเนี่ยแถวข้างล่างเนี่ยนะครับลงมาตลอดเลยนะฮะปีนี้เนี่ยรถยนต์มือสองติดลบไปแล้ว สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับคือถ้าเป็นหุ้นนี่ก็คือแบบเจ็บเหมือนกันนะฮะ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะฮะมันหมายความว่ายังไงหมายความว่าจริงๆแล้วเนี่ยเอ่อคนอเมริกันเริ่มชะลอการบริโภคเรื่องของพวกพาหนะลงนะครับซึ่งพวกนี้มันมีส่วนมีผลในเงินเฟ้อค่อนข้างเยอะนะฮะก็อุ่นใจได้นะครับเพราะจริงๆแล้วเงินเฟ้อเนี่ยก็เริ่มชะลอตัวทั้งด้านผู้ผลิตทั้งด้านผู้บริโภคทีนี้ด้านเศรษฐกิจเป็นยังไงบ้างนะครับผมคิดว่ากลางๆไม่ดีไม่ร้ายนะฮะถ้าดูจาก Fed Atlanta จี ดี พี Now เนี่ยเขาเขาเอ่อทำการพยากรณ์เรื่องของ จี ดี พี ไตรมาสที่สามนะครับเขามองค่อนข้างที่จะทรงตัวนะเห็นเส้นสีม่วงเนี่ยนะครับลูกศรเนี่ยเป็นเอ่อ เอ่อขนานไปกับตัวแกนนอนเนี่ยนะฮะจะเห็นเลยว่าเอ่อหลายๆอย่างนะครับตัวเลขเศรษฐกิจโดยรวมเนี่ย เขา forecast ออกมาในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเห็น จี ดี พี ไตรมาสสามอาจจะอยู่ประมาณสัก สองจุดแปด สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะตัวที่ดีมากๆมักจะเป็นเรื่องของการค้าพวกค้าปลีกค้าส่งนะครับค่อนข้างดีตัวที่แย่คือภาคการผลิตเนาะอันนี้ก็คือยังเห็นภาพของการที่ว่าทั้งตัวของนักเศรษฐศาสตร์นะครับ Blue Chip Consensus เนี่ยนะครับนักเศรษฐศาสตร์เก่งๆเนี่ยสิบอันดับบนแรกๆกับสิบอันดับล่างเนี่ยเข้ามาเฉลี่ยกันเนี่ยนะฮะกับเฟดแอตแลนตามองค่อนข้างตรงกันว่าเศรษฐกิจตอนนี้เนี่ยค่อนข้างโตแบบทรงตัวนะฮะซึ่งอันนี้ดีหรือไม่ดีคำตอบก็คือดีนะครับเพราะว่าอันนี้มันไม่มีเซอร์ไพรส์ที่ทำให้เห็นการโตแบบในอัตราเร่งนะครับเพราะแปลว่าถ้าโตอัตราเร่งเนี่ยเงินเฟ้อก็กลับมามากวนตลาดอีกรอบหนึ่งนะครับเบื้องต้นนะครับเราคงมองว่ารอบนี้นะครับเฟดเนี่ยน่าจะต้องมีการส่งสัญญาณนะครับการลดดอกเบี้ย สองถึงสาม ครั้งนะครับในขณะที่มุมมองของตลาดแรงงานเนี่ยเขาต้องพูดดีนะครับต้องพูดดีในมุมที่บอกว่าการเห็นตัวเลขแรงงานชะลอตัวเนี่ยเป็นสิ่งที่เฟดคาดการไว้อยู่แล้วต้องมีคำนี้นะฮะถ้ามีคำนี้เนี่ยผมเชื่อว่าตลาดไปต่อได้แล้วก็เรื่องของการเติบโตเศรษฐกิจที่ชะลอตัวเนี่ยเป็นเพียงชั่วคราวนะครับแต่ยังเป็นบวกอยู่นะครับถ้าเฟดพูดอย่างนี้ผมว่าถือว่าปากหวานพอสมควรนะครับตลาดหุ้นจะค่อยๆฟื้นขึ้นไปแต่ถ้าบอกว่ามีความไม่แน่ไม่นอนในตลาดแรงงานและอัตราการว่างงานต้องสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องอันนี้ต้องระวังนะฮะเพราะว่าจริงๆแล้วอย่างที่ผมเคยเรียนนักลงทุนไปเนาะภาพของการเกิด mild recession ก็คือ recession แบบเบาๆกับ soft landing เนี่ยมันต่างกันเพียงแค่เส้นยาแดงผ่าแปดเลยนะเพราะว่าถ้าเป็น mild recession เนี่ย จี ดี พี จะติดลบนิดหน่อยประมาณลบ ศูนย์จุดหนึ่ง ลบ ศูนย์จุดสอง แต่ถ้าเป็น soft landing เนี่ย จี ดี พี จะบวก ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดสอง เหมือนกันนะครับลบกับบวกเนี่ยมันตีความได้ต่างกันโดยสิ้นเชิงแต่ถ้าถามว่านัยยะต่อเศรษฐกิจเนี่ยมีค่อนข้างน้อยสัปดาห์หน้าใครมีหุ้นที่เราแนะนำแล้วลงทุนกันไปก็ถือต่อนะครับส่วนใครยังไม่มีนะครับอันนี้อาจจะต้องเริ่มมีการถ้าจะเข้ามาลงทุนอาจจะต้องเริ่มมองหาจุดที่แบบเอ๊ะเรารับความเสี่ยงได้เท่าไหร่ถ้าตลาดมัน correction อีกรอบนะครับเพราะว่าเอ่ออย่างตัวที่เรามีแนะนำไปเนี่ยตัว NASDAQ นะครับ เค เค พี NASDAQ Unhedged ร้อยเนี่ยไอตัว NASDAQ ร้อยเนี่ยเอ่อก็บวกมาแล้วประมาณ ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ นะตั้งแต่ recommend ไปนะครับก็จริงๆแล้วตอนนี้ใครที่เข้าไปลงทุนเนี่ยก็อาจจะต้องตั้ง stop loss นิดนึงนะครับ ทีนี้นะครับในเรื่องของ Jackson Hole นะครับนะครับไม่ใช่ดารานะฮะอันนี้ก็เป็น Jackson Hole นะครับเรื่องของการประชุมธนาคารกลางเนี่ยจัดทุกปีที่แคนซัสซิตี้นะครับก็ปกติแล้วเฟดเป็นเจ้าภาพนะครับคือ ถ้าใครดูรายการอยู่นะครับผมแนะนำนะฮะไปใช้ search คำว่า Jackson Hole นะแล้วใช้ Google Street View นะเอาตัวเราเนี่ยโยนลงไปดูโอ้วิวสวยมากนะครับเวลานั้นเนี่ยเขาเลยไปจัดสัมมนากันที่นั่นเป็นป่าเป็นเขานะฮะบางคนก็แซวว่าไปจัดเพราะจะได้กันคนไม่ให้หนีนะฮะอ่ามันก็เป็นงานวิชาการนะครับจัดมาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าแปดสี่นะฮะซึ่ง อันนี้น่าสนใจตรงที่ว่าปี หนึ่งเก้าแปดสี่ เนี่ยเป็นวาระแรกที่แบงก์ชาติรวมหัวมานั่งคุยกันเรื่องที่เขาคุยเรื่องแรกเลยครับไม่ใช่เรื่องว่าขึ้นหรือลดดอกเบี้ยนะตอนนั้นเนี่ยถ้าเราจำมันได้มันมีเรื่องของวิกฤตด้านเงินเฟ้อคุณคุณไหมฮะผ่านไปสี่สิบปียังคุยกันเรื่องเดิมอยู่เลยนะฮะอ่าเมื่อเนี่ยเขาก็มาคุยกันเรื่องเงินเฟ้อนะครับตอนนั้นก็มีหลายท่านนะครับที่เคยเข้าไปร่วมไม่ว่าจะเป็นคุณเบนเบอร์นันกี้นะครับคุณอลันกรีนสแปนนะฮะก็มีการจัดกันต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบันนะครับซึ่งผู้เข้าร่วมส่วนมากในธนาคารเนี่ยก็จะเป็นธนาคารกลางเนาะแล้วก็มีภาคเอกชนอยู่บ้างนะมี Fed อี ซี บี บี โอ อี บี โอ เจ แล้วก็ พี บี โอ ซี นะครับก็อินเดียก็ไปด้วยนะฮะรอบนี้นะครับเขาจะคุยอะไรกันนะครับต้องบอกว่า agenda นะครับหรือวาระการประชุมรอบนี้มีชื่อเท่ๆว่า effectiveness and transmission of monetary policy นะครับหมายความว่ายังไงหมายความว่า รอบนี้เป็นการคุยกันว่า ประสิทธิผลและช่องทางการส่งผ่านนโยบายการเงินโหฟังดูวิชาการมากนะครับถ้าพูดตรงๆนะฮะอันนี้เป็นการมาโชว์กันว่าใครใช้นโยบายได้เก่งกว่ากันนะเฟดก็อาจจะโชว์ว่าเนี่ยฉันขึ้นดอกเบี้ยไปใช่ไหมครับ ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเงินเฟ้อลงอ่า อี ซี บี พูดเหมือนกัน พอมาถึงตรงนี้ปุ๊บผมเชื่อว่านักลงทุนเนี่ยอาจจะต้องคิ้วขมวดนิดหนึ่งตอนนี้แบงก์ชาติทั่วโลกทั้งหมดเนี่ยมีอยู่สองที่ที่อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับที่ใช้นโยบายการเงินแล้วคนก็คิ้วขมวดนะว่าเอ๊ะเองทำอะไรของเอง ธนาคารกลางแรกก็คือญี่ปุ่นครับ บี โอ เจ นะฮะอันนี้อาจจะแบบเป็นเวทีที่แบบเอออาจจะแก้เขินแบบ ดึงคอเสื้อนิดนึงนะครับเคอะเขินนิดนึงว่าทำอะไรลงไปนะฮะกับอีกอันนึงคือ พี บี โอ ซี ถามว่าเศรษฐกิจชะลอตัวขนาดนี้พี่จะไม่ทำอะไรเลยเหรอนะฮะเราลองไปไล่ดูสามธนาคารกลางหลักนะครับตัวของเฟดเนี่ยเขาคงจะพูดแหละครับว่าเรื่องของการลดดอกเบี้ยเนี่ยส่งสัญญาณเนี่ยน่าจะมีแน่ๆในรอบนี้นะครับแต่ต้องบอกนักลงทุนนิดนึงอย่าไปตั้งความหวังเยอะนะครับเพราะว่า Jackson Hole เนี่ยนะครับในการประชุมเนี่ยส่วนหนึ่งนะครับเขาจะใช้เป็นวิธีในการหารือด้านนโยบาย มากกว่าเป็นการประกาศจุดยืนนะครับมากกว่าเป็นการประกาศจุดยืนเช่นบอกจุดยืนฉันจะลดดอกเบี้ยนั่นนี่โน่นนะฮะเพราะฉะนั้นในแง่ของการพูดเนี่ยเขาจะไม่พูดตรงไปตรงมาแต่ถ้าเขามีการส่งสัญญาณว่าเอ๊ะเศรษฐกิจอเมริกาแข็งแกร่งดอกเบี้ยพร้อมลดอันเนี้ยแค่นี้เป็นบวกกับตลาดหุ้นแหละฮะอ่าและที่สำคัญคือถ้าพาวเวลจะปากหวานหน่อยนะสิ่งที่เราคาดหวังคือ พาเวลเนี่ยต้องไม่พูดว่าเห็นสัญญาณเศรษฐกิจชะลอตัว ห้ามพูดเด็ดขาด ห้ามพูดเด็ดขาดนะครับ ถ้าพูดปุ๊บเนี่ยไม่ค่อยดีนะฮะ อี ซี บี น่าจะยังเหมือนเดิมนะครับ เพราะ อี ซี บี เนี่ยลดดอกเบี้ยไปครึ่งขาแล้วนะครับ เขาคงจะทำการลดดอกเบี้ยต่อเนื่อง แต่สิ่งที่ต้องจับตามองสำหรับใครเป็นแฟนหุ้นยุโรปเนี่ยต้องดูว่า อี ซี บี ให้น้ำหนักกับเรื่องการเมืองในประเทศและการเมืองสหรัฐใหม่เนี่ยเท่าไหร่นะครับ เท่าไหร่นะครับ ส่วน บี โอ เจ นะครับ ผมต้องบอกตรงๆนะครับว่าเวทีนี้เนี่ยเป็นเวทีที่ดีสำหรับการแก้ตัวของคุณอูเอดะหรือผู้ว่าแบงก์ชาติหลังจากที่ขึ้นดอกเบี้ยแบบเซอร์ไพรส์ตลาดไปแล้วทำให้หุ้นเนี่ยมันตกไปทั้งโลกนะฮะ ทุกคนก็ชี้นิ้วเลยว่าคุณอูเอดะเนี่ยแหละคือตัวการนะฮะ ล่าสุดที่ผ่านมานะครับผู้นำพรรค แอล ดี พี นะครับของญี่ปุ่นนะฮะก็คือคุณฟูมิโอะคิชิดะนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันเนี่ยประกาศนะครับว่าจะไม่ลงเลือกตั้งอีกสมัย บี โอ เจ แต่เดิมที่แก้ปัญหาเรื่องตลาดการเงินผันผวนเงินเฟ้อก็ลำบากแล้ว ตอนนี้โดนเรื่องการเมืองกดดันอีกนะครับ เพราะว่ากว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยจะหาเรื่องจะสรุปเรื่องการเลือกตั้งได้ก็นู่นเลยฮะฤดูใบไม้ร่วงนะฮะก็ประมาณช่วงสิ้นปี สรุปกำหนดการว่าจะเลือกเมื่อไหร่ แปลว่าเลือกเร็วที่สุดก็คือปีหน้านะครับ เพราะฉะนั้น บี โอ เจ ผมว่าเวทีรอบนี้นะ Jackson Hole เนี่ย บี โอ เจ เนี่ยน่าจะเป็นคนที่ต้องจับตามองมากที่สุดนะครับ เพราะมันกระทบการลงทุนในตัวของเอเชียทั้งหมดนะครับ แล้วก็ค่าเงินเยนด้วยนะครับ ที่เรานำเสนอไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ถามว่าตลาดหุ้น react ยังไงนะครับในเวทีนี้นะครับ ต้องบอกว่าภาพรวมเนี่ยโดยมากนะครับ ถ้าดูรูปทางซ้ายนะฮะจะเห็นเลยว่าตลาดหุ้นก็ดีนะฮะมักจะขึ้นไปรอก่อนการประชุม Jackson Hole นะฮะในช่วงที่รู้อยู่แล้วว่าเอ้ยมันจะมีการลดดอกเบี้ยในอีก สิบสอง เดือนข้างหน้าเนี่ยหุ้นมันจะขึ้นไปรอก่อนนะครับ NASDAQ เนี่ยจะบวกได้ล่วงหน้าประมาณเกือบ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วถ้าดูรูปทางขวานะครับจะเห็นว่าเอ่อถ้ารู้ว่า rate เอ่อ rate จะมีการลดเนี่ยในอีก สิบสอง เดือนข้างหน้าเนี่ยหุ้นก็จะบวกไปได้ต่ออีกประมาณเกือบ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อตอนต้นเนี่ยผมต้องบอกว่าใครที่อยากลงทุนหุ้นสหรัฐลงทุนได้เนาะแต่ว่าอาจจะต้องตั้งเรื่องของ downside กับ stop loss หน่อยนะฮะย้อนไปดูรูปทางซ้ายอีกรอบนะครับพันธบัตรก็ให้ทิศทางแบบเดียวกันนะครับก็ bond yield สิบ ปีก็จะหดตัวเรื่อยๆนะครับแต่หดตัวก่อนที่จะมีการส่งสัญญาณในการประชุม Jackson Hole ด้วยซ้ำไปนะฮะด้านดอกเบี้ยนโยบายเป็นยังไงบ้างนะครับต้องบอกว่าดอกเบี้ยนโยบายเนี่ยนะฮะในช่วงที่เฟดตรึงดอกเบี้ยแล้วกันนะฮะแล้วเวลามีการประชุม Jackson Hole เนี่ยปุ๊บบวกไปสิบสองเดือนถ้าถ้าตลาดคาดอยู่แล้วว่าจะมีการปรับลงเนี่ยโดยเฉลี่ยนะครับถ้าไปดูรูปทางขวาเนี่ยจะเห็นว่าดอกเบี้ยมันลดลงได้เฉลี่ยราว หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับราว หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นับจากเดือนแปดปีนี้ไปสิบสองเดือนข้างหน้านะฮะซึ่งจะใกล้เคียงนะครับกับสิ่งที่ตัวของ ซี เอ็ม อี หรือที่ตลาดมองนะครับก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับว่าเอ่อเฟดอาจจะใช้วิธีนี้ส่งสัญญาณในการลดดอกเบี้ยคือแค่พูดนิดเดียวเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรมันค่อนข้างมี impact ต่อมุมมองนักลงทุนค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นภาพในสิบสองเดือนข้างหน้าเนี่ยถ้าลดดอกเบี้ยนะครับโอกาสที่หุ้นมันจะฟื้นต่อได้ก็มีค่อนข้างเยอะผ่านการยืนยันในการประชุม Jackson Hole รอบนี้นี่เองนะฮะทีนี้ถามว่าเอ๊ะแล้วถ้าผิดคาดเราทำยังไงนะฮะถ้าผิดคาดทำยังไง เบื้องต้นเนี่ยถ้าสมมุติว่าออกมาแล้วเฟดไม่พูดเลยเลยนะฮะหุ้นลงโหผิดหวัง อันนี้เรามองเป็นโอกาสซื้อเหมือนเดิมนะครับเพราะจริงๆแล้วอย่างที่บอกเนาะอันนี้มันเป็นเหมือนกับเวทีประชาสัมพันธ์นะครับมันเป็นเวทีประชาสัมพันธ์มันไม่ใช่เป็นลักษณะที่บอกว่ามันมีปัจจัยพื้นฐานที่เปลี่ยนนะฮะถ้าสิ่งที่พาเวลพูดเนี่ยอาจจะไม่ได้มีการส่งสัญญาณลดดอกเบี้ยเร็วมากนักหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ มันก็จะมีเป็นการทำให้ตลาดพักฐานได้แล้วก็เป็นโอกาสในการลงทุนนะครับ ส่วนเรื่องที่สามนะครับเรื่องที่สามเป็นเรื่องที่ค่อนข้างซีเรียสพอสมควรเรื่องการเมืองไทยนะฮะ เอ่อระหว่างที่ผมทำสไลด์แล้วก็มานำเสนอนักลงทุนเนี่ยนะครับเราได้นายกไปเรียบร้อยแล้วนะครับตามมาตราหนึ่งห้าเก้านะครับก็ได้คุณอุ๊งอิ๊งนะครับมาเป็นนายกคนใหม่นะครับ step ต่อไปก็คือประธานผู้แทนเนี่ยนะครับประธานสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยต้องนำชื่อขึ้นทูลเกล้านะครับแล้วก็จะมีการลงเอ่อลงนามนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีการแต่งตั้งคณะรัฐมนตรีขึ้นมาใหม่นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าเราดูกันตรงๆเนาะถามว่าเอ๊ะอย่างนี้ Digital Wallet เราจะกลับมาแล้วเย่นะครับอาจจะพูดอย่างนั้นไม่ได้นะฮะ ต้องมีการพิจารณาใหม่ในหลายๆเรื่องเหมือนกันนะครับแปลว่าจริงๆแล้วปีนี้การจะเกิด Digital Wallet ได้เนี่ยค่อนข้างยากเหมือนกันการกระตุ้นเศรษฐกิจก็ค่อนข้างยากทีนี้เราลองไปดูตลาดหุ้นไทยหน่อยว่าเป็นยังไงกันบ้างในช่วงนี้ทางทีมของ เอ่อ ดับเบิลยู พี เอส นะครับ Wealth Product Strategy เนี่ยข้อมูลทำการศึกษามานะฮะเราพบว่าเวลาที่มันมีสุญญากาศทางการเมืองเนี่ยหรือว่าจะแต่งตั้งจะเลือกใครจะเอาอะไรมาเนี่ยนะครับโดยเฉลี่ยหุ้นไทยเนี่ย พี อี มักจะโดน de-rate ลงหรือว่ามันจะเทรดถูกลงนะครับ upside เนี่ยของหุ้นเนี่ยนะครับมีดีที่สุดเลยคือปี สองพันสิบสี่ เนาะสมัยคุณยิ่งลักษณ์ใช่ไหมหลังจากที่ จัดการเรื่องทั้งหมดได้นะครับคลี่คลายเสร็จนะครับหุ้นมันก็แรลลี่ฟื้นขึ้นไปได้ประมาณเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าในปี สองพันหก นะครับหรือว่า สองพันแปด ก็ดีเนี่ยตลาดไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่ สองพันแปด เนี่ยอาจจะดูไม่ได้นะครับเพราะว่า สองพันแปด เนี่ยเป็นช่วงที่เกิดเรื่องของ Hamburger Crisis เนาะ แต่ช่วง สองพันหก เนี่ยที่มันมีเรื่องเอ่อเรื่องการเมืองเหมือนกันเนี่ยคล้ายๆกันแบบตอนนี้เนี่ยนะครับตอนนั้นเนี่ยหุ้นก็เหมือนไม่ได้ฟื้นนะฮะ sideway down ลงไปอีกนะครับเพราะฉะนั้นเราคิดง่ายๆ risk reward เนี่ยด้านบนเนี่ย upside ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ด้านล่างเนี่ย สิบสองจุดห้า เรื่องตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่านับตั้งแต่วันที่นายกมีการเปลี่ยนตัวหรือมีการโดนปลดเนี่ยส่วนมากสัญญาณไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของการเคลื่อนไหวตลาดในอดีตนะฮะทีนี้ไปดูเรื่อง valuation อย่างที่ทาง InnovestX นำเสนอตลอดนะครับว่าถ้าหุ้นกำไรโตแล้วก็ถือต่อกำไรไม่โตแล้วก็เลิกแล้วก็ขายนะฮะปัจจุบันครับหุ้นไทยเนี่ยรายงานกำไรไตรมาสสองมาได้สักระยะหนึ่งละเออเราเห็นสัญญาณ forward พี อี ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับของทาง Bloomberg เนี่ย forward พี อี อยู่ที่ประมาณ สิบสามจุดหนึ่ง เท่านะครับสูงกว่าตลาดเกิดใหม่โดยรวมที่ สิบเอ็ดจุดหก แล้วก็สูงกว่า เอ็ม เอส ซี ไอ นะครับ Asia ex Japan ที่ สิบสองจุดสาม ก็แปลว่าหุ้นไทยเนี่ยไม่ได้ถูกนะครับถือว่าค่อนข้างแพงเหมือนกันในตอนนี้นะครับ แล้วถ้าไปดูกำไรนะฮะในรูปนี้จะอ๋อเลยนะฮะทุกท่านจะเห็นบางอ้อเลยนะฮะเห็นรูปทางขวาเนี่ยนะครับบ้านเราเนี่ยเป็นเจ้าเดียวแล้วกันนะครับที่เส้นสีม่วงนะฮะ ลงมาตลอดทางครับปีปีนี้ปีหน้านะฮะลงมาตลอดชาวบ้านที่เขาอัปเกรด bottom out มาเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้น เอ่อเซ็ตไทยเนี่ยถ้ามองในแง่ของระดับกองทุนนะครับหรือระดับ Index เนี่ย ผมว่ายากฟื้นได้ค่อนข้างลำบากโอเคแหละว่าเราจะได้ยินว่าเอ๊ะ downside จำกัดนะ upside ก็จำกัดด้วยเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าถามว่าเอ๊ะลงทุนแล้วมันเงินมันจะงอกหรือเปล่าเนี่ยก็ตอบค่อนข้างยากเพราะว่าปัจจัยพื้นฐานไม่ได้เอื้อเท่าไหร่นะครับแล้วถ้าดู จี ดี พี เนี่ยใน ranking ทั้งหมดนะฮะเราเนี่ยรั้งท้ายนะครับรั้งท้ายหลายๆประเทศเลยในตัวของเอ่อของเอเชียในอาเซียนเนี่ยนะฮะเรารั้งท้ายเนี่ยเพราะฉะนั้นการที่เอ่อประเทศเราจะฟื้นได้เนี่ยมันค่อนข้างยากนะครับและยิ่งรัฐบาลเป็นสุญญากาศเนี่ยการลงทุนยิ่งยากเข้าไปใหญ่เลยนะครับ สรุปโดยรวมนะครับใครที่ถามว่าเอ๊ะถึงตรงนี้แล้วนะครับมีคำถามว่าเอ๊ะแล้วเราควรซื้อไทย อี เอส จี ดีไหมเบื้องต้นนะครับถ้าฐานภาษีคุณเนี่ยลดหย่อนเนี่ยผมว่ายังไงยังไงเนี่ยมันได้ประโยชน์อยู่แล้วนะครับแล้วตอนนี้หุ้นไทยก็ลงมาค่อนข้างเยอะแล้วด้วยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราถือประมาณ สามถึงห้า ปีนะครับในแง่ของการที่เราใช้สิทธิประโยชน์ของไทย อี เอส จี เนี่ยสามารถทำได้ส่วนถ้าใครจะซื้อลงทุนเพื่อที่จะ trading หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยผมแนะนำให้หลีกเลี่ยงเลยเพราะว่าภาพในเรื่องของ Fundamental เนี่ยปีนี้ปีหน้าอย่างที่โชว์มาในรูปหน้าที่แล้วยังไม่ดีเท่าที่ควรนะครับส่วนตัวอื่นนะครับถามว่าหุ้นไทยจะกลับมาดีเมื่อไหร่นะครับแน่นอนครับว่ากำไรโดนกลับมาอัปเกรดเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นแหละนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยถ้าถามเหมือนถามผมว่าเอ๊ะจะหยุด downgrade หุ้นไทยเมื่อไหร่โหตอบยากมากเลยครับเพราะว่าเราลองนึกถึงภาพ จี ดี พี เราตอนนี้ภาคเอกชนก็ค่อนข้างเหนื่อยจากดอกเบี้ยที่สูงใช่ไหมฮะหนี้เสียก็ขยับขึ้นมา เอส เอ็ม อี ก็ฟื้นยากเพราะการปล่อยกู้มันลำบากไปหมดใช่ไหมครับด้านรัฐบาล ด้านนโยบายก็ยังไม่มีอะไรออกมาใหม่ใช่ไหมฮะแถมยังต้องมานั่งจัดตั้งรัฐบาลใหม่อีกหลังจากเลือกตั้งกันจบไปแล้วปีนึงนะครับเพราะฉะนั้นภาพเนี่ยมันดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะดังนั้นเนี่ยนะครับถ้าเป็นไปได้นะครับถามว่าเอ๊ะอยากลงทุนในเอ่อไทยจังเลยทำยังไงดีแนะนำว่ากระจายเป็นเอเชีย X Japan ก็ได้หรือว่าจะเป็นลักษณะของอาเซียนก็ได้นะครับแต่ว่าถ้ากระจุกอยู่แต่ไทยเนี่ยนะครับค่อนข้างลำบากนะครับกรณีนี้นะครับถ้าถามว่าเอ๊ะถ้าซื้อเซ็ตไม่ได้เราซื้อหุ้นรายตัวได้ไหมอันนี้เราสามารถไปติดตามได้ในรายการ Real Weekend นะครับเพราะว่าหุ้นรายตัวเนี่ยผมยังเชื่อว่ามีโอกาสแต่ถ้าระดับกองทุนที่ซื้อเป็น portfolio หรือว่าดูทั้ง SET Index เนี่ยผมว่าค่อนข้างยากนะครับ เหมือนเดิมนะครับทุกครั้งนะครับก่อนจะจบรายการนะครับเราก็จะมีคุยกันเรื่อง Satellite Portfolio นะครับรอบนี้นะครับ Satellite เรานะฮะยังเน้นลงทุนในสองกองทุนเหมือนเดิมนะครับคือ เค เค พี เอ็น ดี คิว หนึ่งร้อย ขีด ยู เอช ก็คือ Unhedged นะครับแล้วก็ บี โก เหมือนกันนะฮะทั้งสองกองเป็นกอง Unhedged ทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเบื้องต้นเราต้องดูสองอย่างนะครับต้องดูสองอย่างอย่างแรกคือบาทตอนนี้มันแข็งไหมนะครับซึ่งมันแข็งอยู่ประมาณสามสิบห้าบาทนะฮะโซนเกินสามสิบหกขึ้นไปถึงจะมองว่าเป็นโซนอ่อนค่านะฮะเพราะฉะนั้นภาพรวมยังถือว่าน่าสนใจนะครับลงทุนได้ทั้งสองตัวสำหรับการ trading นะครับส่วนตัว NASDAQ นะครับตัวนี้ตรงไปตรงมาของ เค เค พี นะครับอันนี้ก็เป็นตัวที่เป็น passive นะอาทิตย์ที่แล้วมีการอธิบายไปเหมือนกันนะครับสิ่งที่น่าสนใจก็คือการลงทุนในกองทุนนี้นะครับค่าใช้จ่ายรวมเนี่ยค่อนข้างต่ำนะครับอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ และไม่มีค่าธรรมเนียมในการซื้อขายนะครับก็ไม่มี front end นั่นเองนะฮะแล้วก็ลงทุนในหุ้น tech นี่แหละนะครับเพราะว่า บางท่านถามว่าซื้อตอนนี้รอลุ้นอะไร เรื่องเดียวเลยฮะ รอลุ้นงบ NVIDIA นะ เพราะฉะนั้น <laughs> เรามาลุ้นไปด้วยกันนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่ง บี โก นะครับ อันนี้ตรงไปตรงมานะครับ เราแนะนำมาตั้งแต่วันที่ สิบหก เดือนห้านะครับ ตั้งแต่หลายเดือนแล้วนะครับ แล้วเราก็มองว่าเป็นเรียกว่าเป็นธีมหลักแล้วกันในช่วงนี้ที่ยังสามารถลงทุนได้ต่อเนื่อง อันนี้ก็มีค่าใช้จ่ายรวมเนี่ยค่อนข้างต่ำเหมือนกันนะครับ ประมาณ ศูนย์จุดเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งเป็นสินทรัพย์ที่น่าสนใจแก่การลงทุนนะฮะในช่วงนี้ โดยภาพรวมนะครับ ถ้าใครติดตามนะครับ แล้วเอ๊ะฟังไม่ทันอยากรู้รายชื่อกองทุนอยากอ่านรายละเอียดกองทุนเยอะกว่านี้ หรือว่าอยากอ่าน paper เต็มๆเนี่ยนะครับกดเปิดแอปพลิเคชันนะครับ InnovestX แล้วเปิด notification เลยนะครับ อัปเดตการเคาะซื้อเคาะขายรายสัปดาห์กันนะครับ ในรายการของเอ่อ Wealth Idea นะครับ กองทุนเคาะซื้อนะครับ ไปติดตามมันได้นะครับ เจ้าหน้าที่นะครับ กับแอดมินเนี่ยอัปเดตค่อนข้างบ่อยพอสมควรในสัปดาห์นี้รายการเคาะซื้อ Weekly Strategy มีประเด็นค่อนข้างเยอะ ค่อนข้างเข้มข้นนะครับ ข้างนอกสดใส ข้างในดูสับสนนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ขอให้ทุกท่านนะครับ ติดตามรายการเคาะซื้อ Weekly Strategy ได้ทุกวันอาทิตย์เวลา สิบนาฬิกานะครับ และขอให้ทุกท่านโชคดีกับการลงทุนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าครับ สำหรับสัปดาห์นี้ผมสวัสดีครับ
นักลงทุนสามารถติดตามข่าวสารและบทวิเคราะห์ของ InnovestX ได้ในช่องทาง Facebook Instagram YouTube X TikTok และ ไลน์ ดาวน์โหลดแอป InnovestX ผ่าน App Store Play Store และ Huawei Store